เนี่ยตรงปลายปีกนกตัวนี้เลยนะครับ เนี่ย ก็คือเนี่ยเราเอาใส่ตัวเนี้ย หนึ่งในสามแล้วก็มาเกยใส่ตัวนี้ผมก็จะกะไว้พอดีเลยปลายปีกนกตัวนี้เลยนะครับ ก็จะได้แปดร้อยห้าสิบซีซีเลยนะครับ แต่ถ้าเกินไปนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับแต่ขออย่างเดียวอย่าให้ขาดนะครับ ก็ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธี ตวงน้ำมันเครื่อง เวฟร้อยสิบ สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับเพราะตัวนี้จะใช้น้ำมันเครื่อง ศูนย์จุดแปดห้า ลิตรนะครับหรือแปดร้อยห้าสิบซีซีนะครับ แล้ว Honda นะครับ มีขายน้ำมันเครื่องอยู่สอง สองตัวนะครับสำหรับหัวฉีดนะครับ ก็จะมีหนึ่งลิตร กับ ศูนย์จุดแปด ห้า แล้วเราจะใส่ยังไง ผมแนะนำ ก็คือผมแนะนำให้ซื้อ ศูนย์จุดแปด สองขวดนะครับอีกขวดหนึ่งเราตวง ใส่เอาไว้ใส่ขวดนี้เลยขวด ศูนย์จุดแปด เลยขวดลิตรนี่ก็ไม่ต้องซื้อนะครับซื้อ ศูนย์จุดแปด สองขวด อีกขวดหนึ่ง เราก็เอาใส่ไปแล้วเนาะส่วนอีกขวดหนึ่งเนี่ยผมจะตวงใส่ จะตวงใส่ขวดนี้เลยนะครับจะตวงยังไงนะครับ และที่เหลือเราก็เก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปนะครับ นะครับที่เหลือเราใช้เก็บไว้ครั้งต่อไป จะใช้อยู่ ศูนย์จุดแปด นะครับอ่ะเตรียมอะไรบ้างนะครับเวลาตวงนะครับหนึ่งนะครับขวด เอ็ม ร้อย เตรียมขวด เอ็ม ร้อย มาเลยนะครับ ย้ำก่อนนะครับสำหรับไม่มีที่ตวงนะครับก็เราใช้ขวด เอ็ม ร้อย แทนนะครับก็ตวงใน ในขวด เอ็ม ร้อย นะครับ เราก็ตวงเลย หนึ่งในสามส่วนของขวดเนี่ยเราก็เติมเข้าไปในในขวดนี้เลยอ่าเติมยังไงนะครับอันนี้ผมมันมีขวดลิตรเหลือไว้ เนาะ อ่ามีขวดลิตรเหลือ นะครับ มีขวดลิตรเหลืออ่าผมก็จะจะเทลงไป อ่าแล้วก็กะปริมาณเอานะครับ กะปริมาณเอามัน อ่าเกินนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับแต่อย่าให้ขาดจะดีกว่านะครับ อ่า หนึ่งในสามส่วนนะครับเห็นไหม ก็ตวงลงไป หนึ่งในสามอ่าโอเค <coughs> หนึ่งในสามของขวดนะครับ หนึ่งขวดมันจะร้อยห้าสิบซีซีนะครับอ่าทีนี้เราก็อ่าเราก็เปิดฝาขวด ศูนย์จุดแปด ไปเลย นะ แล้วเราก็เอาเติมลงไป เติมลงไปแล้วทีนี้เราก็จะได้รู้ว่าครั้งต่อไปเราจะกะปริมาณเท่าไหร่ นะครับ อ่า <coughs> ทุกท่านเห็นปีกนกสีขาวๆไหมครับ ตรงตรงขวด เห็นเห็นปีกนกสีขาวๆนี่ไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะหมายมาร์กไว้ให้ว่าจะอยู่ประมาณไหน ครั้งต่อไปเราจะได้ทำแบบ อ่า ได้ถูก อ่า แล้วก็ไม่ต้องมาตวงแบบอันนี้หลายๆรอบนะครับ เราก็กะไปเลย ก็จะอยู่ประมาณนี้เลย ให้เกินไปนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ แต่ขออย่างเดียวอย่าให้ขาดนะครับ โอเค ก็นี่นะครับ เวลาเราส่อง ตรงปลายปีกนกตัวเนี้ย มันก็จะอยู่ตรงปลายปีกนกตัวนี้เลย อันนี้คือ หลายๆท่านคอมเมนต์เข้ามาว่า แล้วเราจะกะยังไงนะครับ เราจะตวงยังไงใส่ <coughs> เวลาเติมน้ำมันเครื่องนะครับ แปดร้อยห้าสิบซีซีนะครับ หรือ ศูนย์จุดแปดห้า ลิตรนะครับ <coughs> ถามว่า ศูนย์จุดแปด ได้ไหมนะครับ ช่างชาถามนะครับ ก็มันได้นะครับ แต่ว่าน้ำมันเครื่องมันจะขาด อ่า ก็จะอยู่ประมาณนี้เลย ตรงปลายขีดตัวนี้เลยนะครับ เห็นไหม ปลายขีดตัวนี้เลยนะครับ ปลาย ปลายปีกนกเลยนะครับ นี่นะครับ ปลายปีกนกสีขาวๆตรงนี้เลยนะครับ อ่า ก็ลองทำดูนะครับ เกินนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ขออย่างเดียวอย่าให้ขาดนะครับ อ่า ก็คลิปนี้ก็ฝาก คลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ ก็ลองทำตามดูได้นะครับ ง่ายๆนะครับ หลายๆ หลายๆท่านคอมเมนต์เข้ามาบอกว่า มันมีน้ำมันเครื่อง ศูนย์จุดแปดห้า ขายไหมครับ บอกว่าไม่มีนะครับ มันจะมี หนึ่ง ลิตร แล้วก็ ศูนย์จุดแปด นะครับสำหรับของ Honda นะครับ <coughs> ก็ซื้อ ศูนย์จุดแปด สอง ขวด แล้วก็เอามาตวงแบบที่ผมทำให้ดูนะครับ ก็ทำได้เลยนะครับ ก็สามารถทำได้เองง่ายๆนะครับ อ่า ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้สวัสดีครับ